เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้จะพาไปเที่ยวที่ชัยนาทจะพาไปที่ไหน ก่อนจะไปชมกันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ถ้ายังไม่กดติดตามกด Subscribe ติดตามให้ด้วย วันนี้เราเดินทางไป ที่จังหวัดชัยนาท ที่จังหวัดชัยนาทเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีความ ร่มรื่น เป็นวิถีชีวิตที่เป็นแบบธรรมชาติ เนี่ยเราเห็นท้องทุ่งนา ขับรถไปเรื่อยๆ โอ้โห ท้องทุ่งนาสวยงามมาก และนี่ก็คือที่จุดหมายปลายทางคือสวนยางกลางนา สวนยางกลางนาเนี่ยเป็นศูนย์พักผ่อนครบวงจรเลย บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นสงบ มีประติมากรรมเป็นแบบแนวสวนป่าอยู่กลางท้องทุ่งนาที่เขียวขจี สวนป่าก็ ร่มรื่นอย่างมากๆเลย อยู่ที่ตำบลนางลืออำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ที่นี่นะมีที่พักหลากหลายสไตล์และราคาก็ไม่แพงด้วยนะ มาที่นี่นะยังมีอีกจุดไฮไลท์ก็คือมีห้องจัดสัมมนาที่เป็นโล่งแจ้ง ที่นี่นะมี ครบวงจร มีทั้งเครื่องเสียงทั้งเวทีต่างๆ เป็นห้องสัมมนาที่เลิศหรูใช้ได้ทีเดียวแหละ ถ้ามาพักที่นี่ มาจัดสัมมนาที่นี่ แล้วก็ชมบรรยากาศและมีคลองด้วยเห็นไหมครับนี่คลองตรงนี้จะมีเรือให้เราพายด้วย ตรงนี้เรียกว่าท่า ฉลอม ท่าฉลอมนี่ก็คือ เป็นชื่อของเจ้าของนะครับ ก็เลยตั้งมาตรงนี้ว่าเป็นท่าฉลอม เนี่ยเห็นต้นไม้ไหมครับโอ้ต้นไม้เนี่ยสูงใหญ่แต่อยู่กลางทุ่งนาสวนป่าในกลางทุ่ง แล้วที่นี่นะยังเป็นวิสาหกิจชุมชนอีกด้วย มี การแสดงสินค้าของชาวชัยนาทและก็ขายของของชาวชัยนาทนะครับ ถือว่าเป็น ศูนย์แห่งการเรียนรู้เกษตรปลอดภัย โอ้ยดีมากมาที่นี่แล้วนะ ได้พักผ่อนแล้วก็ยังได้เดินจับจ่ายซื้อของ แล้วที่สำคัญก็คือยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวชาบูรสเลิศอร่อยมาก มีสวนญี่ปุ่น เพราะว่าที่นี่มีคาเฟ่ด้วย คาเฟ่ที่นี่ก็จะมีอาหารหลากหลาย แล้วก็ จะมีสวนให้เราได้เดินไป ชมนั่นชมนี่แบบอยู่กลางท้องทุ่งนาซึ่งแบบโอ้โหแบบชิลมากฟิลมากเลยที่นี่นะ ดูซิบรรยากาศเห็นไหมโอ้โหแบบสุดยอดๆเลยและที่นี่มีอาหาร สำรับกับข้าวชัยนาทนี่เป็นสำรับแบบนี้เป็นชุดแบบนี้ซึ่งที่เนี่ยจะบริการท่านอาหารกลางวันถ้าท่านสั่งอาหารที่นี่จะเป็นสำรับกับข้าวชัยนาทและนี่ก็คือชาบูนะฮะก๋วยเตี๋ยวชาบูที่เราบอกไปแล้วแล้วก็มีร้านกาแฟ นะครับร้านกาแฟก็ สบายๆเนี่ยถ้า แม่ฉลอมนะครับที่นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีซุ้มๆให้เรานั่งชมวิวท้องทุ่งนาแล้วก็จิบกาแฟไปหรือจิบเครื่องดื่มอย่างอื่นก็ได้มีหลากหลายอย่างเลยทีเดียวละแล้วก็มีสะพานเดินทอดยาวไป โอ้แบบว่ากิ๊บเก๋ยูเรกาเห็นหญ้าไหมครับหญ้าสีเขียวอันนี้ของจริงเลยนะครับ โอ้แบบของจริงๆแล้วแบบสวยมากแบบสบายตาสบายใจเหมือนกับปล่อยชีวิต ให้มันมีความสุขอะนะครับแล้วก็ มีจุดให้ถ่ายรูปเนี่ยเยอะแยะ ไปหมดเลยเป็นแนวที่แบบชิคๆมากที่นี่ ถ้าไปแล้วโอ้โหท่านจะติดใจแล้วก็มีซุ้มเป็นจากเนี่ยยาวทอดไปเป็นทอดๆแล้วก็มีซุ้มต้นไม้ ให้เราเนี่ยได้เดินชมบรรยากาศถ้าเรามาพักปุ๊บตอนเช้าๆเนี่ยเรามาเดินชมบรรยากาศหรือตอนเย็นเพื่อดูพระอาทิตย์ตกดินนะโอ้โหแบบสุดยอดมีกองฟางให้ด้วยโอ้สุดยอดจริงๆที่นี่ถ้าไปชัยนาทเนี่ยจะต้องมาพักเลยนะที่นี่สวนยางกลางนา ที่นี่ก็คือ วิถีชีวิตที่แบบ slow life เรามาพักผ่อนที่นี่ เหมือนกับเราได้เติมเต็มความสุข เข้าไปในตัวเรา เรามาพักที่นี่แล้วเราก็ขับรถไปเที่ยวจุดอื่นๆที่เป็นไฮไลท์ของชัยนาทแล้วเราก็กลับมานอนที่นี่ มาเที่ยวที่นี่2คืน3วันก็ กลับไปอย่างมีความสุข อย่าลืมนะครับถ้าท่านมาชัยนาทอย่าลืมสวนยางกลางนาแห่งนี้แล้วท่านจะรู้ว่าความสุขตามวิถีชีวิตสโลไลฟ์เป็นอย่างไรสำหรับวันนี้คงจบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ